ต่อมาจะเป็นโจทย์ข้อที่3-1นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อที่3-1โจทย์ข้อนี้นะครับบอกว่า จงวาดฮาร์ดแวร์แสดงการเชื่อมต่อระหว่าง Mega 2560 กับ LED 8 ดวงที่พอร์ต B เท่านั้น ก็เดี๋ยวผมจะมีการอัดคลิปนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวโปรแกรมก่อนครับข้อ B จงเขียนภาษา Assembly ของ AVR เท่านั้นเพื่อควบคุม LED ทั้ง 8 ดวงที่วาดในข้อ A นะครับ ก็คือเมื่อเริ่มหรือ Reset LED ทั้ง 8 ดวง จะติดเป็นรหัสนิสิต 2 ตัวท้ายของผม ก็คือรหัสนิสิตของ 2 ตัวท้ายของผมคือ 01 ดังนั้น LED ก็ต้องเป็น ก็คือบิตที่1โทษครับบิตที่ 0 ก็จะติด นอกนั้นก็จะดับหมด ก็คือ 01 เดี๋ยวเราไปดูโปรแกรมกันครับ นี่ครับ เริ่มด้วยข้อ 3-1 นะครับ ก็คือมาดูฟังก์ชันก่อน ผมมีฟังก์ชัน output LED นี่ครับ ก็คือ ใช้ R18 นะครับ เป็นตัวเล่น ก็คือตอนแรกเราจะ put R18 ก่อน เก็บค่าไว้ แล้วก็คอม คำสั่งคอมนี้จะเป็นการกลับบิต เพราะว่า LED ของผมเป็นแบบที่ 0 ติด แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Logic High มาจะดับ เพราะฉะนั้นเลยต้องมีคำสั่งคอม แล้วก็ out port B R18 พอคำสั่งนี้ทำเสร็จปุ๊บ ให้ pop ค่า R18 คืน แล้วก็ return รันโปรแกรมต่อไป แล้วก็มาดูที่ init LED init LED อันนี้สำคัญครับ เพราะว่าเป็นการเซตพอร์ตว่าให้พอร์ต B เป็น output port ก็คือตอนแรกเรา put R16 ไปก่อน เก็บไปก่อน แล้วเราโหลด R16 ด้วย 0xFF แล้วเรา out DDRB R16 อันนี้หมายความว่าตอนนี้ R16 ค่าของมันคือ FF และการที่เราใช้คำสั่ง out DDRB R16 เนี่ยเป็นการบอกว่า port B เนี่ยเป็น output port ทุกบิตเนี่ยเป็น output port หมดเลย แล้วพอเรา set port B เป็น output port เสร็จปุ๊บ เรา pop R16 ออก return ครับ ก็เสร็จ เราไปดู main โปรแกรมครับสำหรับโจทย์ข้อ3-1 main โปรแกรมมีเพียงเท่านี้ครับ คือเริ่มมา start call init LED ก็คือการเรา set port เรียบร้อย แล้วก็อันนี้ของผมเป็น 01 ก็คือ LDI โหลด R18 เป็น 01 ไปเลย แล้วก็ call output LED เท่านั้นแหละครับ ก็จะติดเป็น 01 ตลอดเลย ตามเลข 2 หลักสุดท้ายเลขประจำตัวของผม ก็เดี๋ยวจะให้ดูผลนะครับ